ครับทุกคนไปโรงเรียนกันไป วันนี้โรงเรียนเปิด เราต้องไปโรงเรียน นักเรียนต้องไปโรงเรียน ครับทุกคนตอนนี้7 โมงครับ แถวย่านรามคำแหงครับผม ครับเราก็จะไปโรงเรียน ที่โรงเรียนเทพลีลาครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโรงเรียน เทพลีลาครับ ที่เป็นตลาดนัดนะครับ ที่เขาขายเสาร์อาทิตย์ ครับผม นักเรียนก็ลงรถเมล์ ก็กำลังจะเดิน ไปโรงเรียนกัน คนทำงานก็ เดินทาง ไปทำงานกันครับผม วันนี้รถติดอยู่นะครับรามคำแหงช่วงเวลานี้รถติดทุกคนเข้าใจดี ครับใครที่ใช้เส้นทางนี้หรือว่าอยู่บริเวณ แถวย่านรามคำแหง ครับผม เมื่อคืนก็ฝนก็โปรยปลายลงมาหน่อยแต่ก็ไม่แรงนิดเดียวครับ แต่เช้าก็ไม่แน่ ตอนนี้ น่าจะตกลงมาอีกเช่นกัน ถ้าตกมาก็เย็นนะครับเพราะมันอบอ้าวอยู่เห็นไหมครับทุกคน ครับ <coughs> ตอนนี้รถก็ติดไฟแดงก็เริ่มเคลื่อนตัว รายงานจราจรสภาพอากาศ ของย่านรามคำแหงกรุงเทพมหานคร ครับผม โอเค ให้ทุกท่านได้รับชมกันช่วงเช้าๆ7 โมง
ยังไม่ทำ
ครับผม นะครับเห็นไหมครับ เจ้าของร้านค้าก็ยัง ปิดกันอยู่ยังไม่เปิดกัน ก็มีบางร้าน ครับก็เริ่มขาย ในร้านกับตรงกับข้าวเนี่ยเขาก็เริ่มขายกัน ครับผม โอเคครับทุกคน ก็ให้เพื่อนๆได้รับชมกันเพียงเท่านี้ก่อน ครับ สวัสดีมีความสุขในวันทำงานกันนะครับทุกคน สวัสดีครับ